ต้นตอนนี้อยู่ช่อง YO23 นะครับผม ตอนนี้ผมก็มีกติกาเหมือนเดิมเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับผมน้องผมชื่อเกมเอ็มกันหนึ่งนะครับผมนะ นี่ผมก็จะพามาดูกิจกรรมใหม่เลยนะครับผม นี่กิจกรรมนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับผมนะ นี่ตัวนี้เลยนะครับผม วิธีทำภารกิจก็ง่ายๆนะครับผม ล็อกอิน1วันแล้วก็ได้1ชิ้นนะครับผม แล้วก็1สังหารศัตรูเล่น1ครั้งก็ได้1ชิ้น แล้วก็ไฟนี้นะครับผม3เกมก็ได้นี้นะครับผม1ชิ้นเหมือนกัน สังหารสังหารศัตรู5คนก็3โทเค็นนะครับผม ถ้าติด Booyah 1ครั้งก็3ชิ้นเหมือนกันนะครับผม Booyah 3ครั้งก็ได้5อันเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าดูกิจกรรม วิธีสุ่มก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับผม นี่วิธีสุ่มก็เข้ามาในนี้เลยนะครับผมนี่เป็นกระทะนะครับผม กระทะแต่ผมได้แล้วนะทุกคน เหลือแต่ชุดยังไม่ได้นะครับผมนี่ผมก็พามาดูชุดด้วย ชุดตัวนี้เลยเท่มากๆเลยโคตรเท่เลยนะครับผมนะ ย้ำนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยแล้วก็น้องผมนะ ถ้าคนกดถึง100ไลค์ผมก็จะมา ไม่ใช่ที่เมื่อกี้บอกทุกคนไปว่าผม เมื่อกี้ผมลืมพาทุกคนมาดูกิจกรรมอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับผม นี่ผมก็จะมาพามาดูกิจกรรมกระทะว่ามันสวยไหมนะครับผม ผมว่าก็สวยนะครับผมนี่สกินตัวนี้เลยนะครับผมแจกฟรียกเซิร์ฟแน่นอนนะครับผม เมื่อกี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผมเลยกลับมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับผมนะคลิปตัวนี้กระทะตัวนี้เลยนะครับผม ผมเลยโคตรเท่เลยนะครับผมนะเท่มากๆด้วยนะครับผม ทุกคนอยาก ได้นะครับผม ผมก็จะมาสอนรับ ผมก็จะ สอนหาโทเค็นนะครับผมว่าหายังไงนะครับผม แต่เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าหายังไงนะครับผม ล็อกอินเกมนั่นเองนะครับผมนะ ค่าสังหารศัตรูนั่นเองตามที่ GM กำหนดไว้นะครับผมนะ นี่จะรีทุกวันเลยนะครับผมรีทำทุกวันนะครับผมผมก็สุ่ม แต่กระทะนี้ผมก็สุ่มง่ายเกินนะครับผม2ทีได้เลยนะครับผมนะ10รอบ2ทีได้เลยนะครับผม แต่ชุดยังไม่ได้นะครับผมนะ ผมก็มารีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยแล้วก็กติกาเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับผมผมก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้ลาก่อนนะครับผม บ๊ายบาย